วันนี้วันพระนะครับ มีพระคาถาหนึ่ง ซึ่งมีอานิสงส์ทำให้เจริญอายุวัฒนมงคล คืออายุยืนยาว เป็นพระคาถาชื่อว่าอุณหิสวิชัย ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าพระคาถาเทพอุณหิสวิชัยนี้ เป็นการเจริญอายุให้ยืนยาวออกไป พระพุทธองค์ได้ทรงประทานพระคาถานี้ให้แก่เทวดาองค์หนึ่งชื่อว่าเทพอุณหิต เทวดาองค์นี้ท่านตระหนักถึงเวลาที่จะต้องจุติลงมาเกิดในโลกมนุษย์ แต่ว่าท่านไม่อยากลงมา ใครจะอยู่ในเทวโลกต่อไป ก็เลยไปกราบทูลขอต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ทรงเมตตา ประทานพระคาถานี้ให้เจริญอายุยืนยาวต่อไป เทพอุณหิตก็จึงมีชีวิตยืนยาวอยู่ในเทวโลก และพระคาถานี้เมื่อเจริญหรือสาธยายหรือสวดบ่อยๆทุกวันทุกคืน นอกจากจะทำให้อายุยืนยาวกว่าปกติแล้ว ยังจะส่งผลให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ เป็นพระคาถาที่ใช้สวดในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ตั้งแต่โบราณกาลมาจนถึงปัจจุบัน พระคาถานี้ก็คืออุณหิสวิชัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัตถิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพสัตตหิตัตถายะตังตวังคันหหิเทวเต ปริวัชเชราชทันเดอมนุเสหิปาวเก พยเคนาเควิเสภูเตอาการมรเนนวา สัพพสมามรณามุตโตตเปตวาการมาริตัง ตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทา สุตสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเร ตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทา ลิขิตังจินติตังปูชังธารนังวาจนังครุง ปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ สิทธมัตุสิทธมัตุสิทธมัตุอิทังพลังเอตัสมิรัตนัตยสมิงสัมปสาธนะเจตโส